มาเด้อเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันจ้าเมื่อกี้คลิปหลุดจ้ะ ถ่ายไปไม่รู้จะไปโดนอะไรมันเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้าเพื่อนๆยายแอดเอาเป็ดเมื่อวานที่เหลือยายแอดซื้อมาครึ่งโตเนาะ ตัวครึ่งตัวมันก็เลย มันเหลือเนาะมันกินแล้วก็ไม่ไม่รู้จะเอาทิ้งทำไมเนาะเพื่อนๆเนาะยายแอดเลยมาดัดแปลงเป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นจ้ะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดวุ้นเส้น แล้วก็ยายแอดก็ต้มไข่ไปสองลูก ใส่กินง่ายๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะกินยากๆมันก็คือยากอะล่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยเลยแหละอร่อยเลยนะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆไม่ได้โกหกเนี่ยเราก็ใส่นู่นใส่นี่เข้าไป ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยอ่ะยายแอดยายแอดไม่ใส่น้ำส้มยายแอดบีบมะนาว เนี่ยจ้ะ มาเด้อแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้ะ ทำเองกินเองจ้ะเนี่ยเป็ดเยอะแยะเลย แล้วใส่ไข่ลงไป นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อร่อย ทำเองกินเองจะอร่อยนะเพื่อนๆเราเพราะถ้าเราเรารู้รสชาติของปากเราไง แต่ว่าแต่แต่อยู่เมืองนอกมันต้องทำเองล่ะเพื่อนๆไม่มีที่ซื้อไปซื้อที่ไหนล่ะ มันไม่ได้มีทุกอย่างที่เราชอบเนี่ย เขาไม่ได้ให้ทำขายเหมือน บ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ด แกซื้อมาครึ่งตัวก็ประมาณ อ่าสี่ปอนด์มันก็ประมาณร้อยกว่าบาทบ้านเรานี่แหละจ้ะ เป็ดจ้ะ เนี่ยจ้ะยายเลยมันเหลือเมื่อวานยายก็เลยมามาต้มเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวจ้ะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินซะเลย จะได้ แซ่บๆจะได้ไม่ต้องทิ้งเนาะจ้ะ คือเมื่อยายแอดเมื่อวานทำลาบแล้วก็ ก็ไม่มีกินใครกินด้วยเนาะมันก็ต้องเหลือเพื่อนๆจ้ะ อยากกินแต่ว่าทำนิดๆมันก็ยังไงยังไงอยู่ก็ต้องทำเยอะเพื่อนๆจ๋า มาเด้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับยายแอดจ้ะแซ่บๆจ้ะเนี่ย แซ่บๆเลยเพื่อนๆ ใส่วุ้นเส้นจ้ะ ใส่ใส่วุ้นเส้นเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่วุ้นเส้นจ้ะ แล้วแอดก็ปรุงรส ปรุงนู่นปรุงนี่ไปมันก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บๆได้เพื่อนๆ แอดใส่พริกผล แอดบีบมะนาวลงไป เนี่ย นี่จ้ะ อร่อยจริงๆนะเพื่อนๆนะยายชิมละ เนี่ย เดี๋ยวยายจะขอขอไปนั่งกินนะจ๊ะเพื่อนๆเรากินอะไรก็กินไปเถอะจ้ะ อย่าไปว่ากันเนาะ อะไรก็อร่อยดังนั้นแหละถ้าเราทำแล้วมัน รสชาติอร่อยมันก็อร่อยล่ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายแอดก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าแล้วค่ะ บายบาย แซ่บๆได้เพื่อนๆ แซ่บๆคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจ้ะ อย่าไปทะเลาะกันเลยเพื่อนๆโลกนี้มันยายแอดก็พูดแล้วพูดอีกเนาะ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้น อย่าว่ากันเลยจ้าอย่าว่าใส่กันเลย เราเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าจ้าเพื่อนๆ กำลังใจซึ่งกันและกันจะดีที่สุด สำหรับคลิปนี้ก็ยายแอดก็ขอ bye bye กับก๋วยเตี๋ยวเป็ด อร่อยอร่อย bye bye.